เด็ดดวงในค่ำคืนนี้จะต้องดีกว่าเมื่อคืนแน่นอนครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีนะครับผมสายคอบอลนอนดึกทุกๆท่านด้วยนะฮะเมื่อคืนนี้ลีดยูไนเต็ดก็ยกไปครับคุณผู้ชมครับไปในการเปิดตัวแบบหนึ่งเม็ดนะครับผมแต่ในครอบครัวครับคุณผู้ชมครับค่อนข้างที่จะหวานเจี๊ยบมากๆเลยนะฮะสำหรับฟุตบอลสดของเจเด็ดนะครับผมประมาณสิบแปดไม้ด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ fail ช่วงเช้าสามไม้นอกนั้นนะครับผมเขียวมาทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมนะพร้อมชุดโครงการนะฮะของ เอ เอฟ ซี ครับคุณผู้ชมครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะฮะกดลิงก์เข้ามาได้เลยครับส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมองเป็นบอลถ้วยโคปาเดเร่นะครับผมในรอบตีสามตรงครับคุณผู้ชมครับเป็นการพบกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมอันดับสี่ของตารางครับเจอกับเซบีย่านะฮะทีมอันดับสิบเจ็ดของตารางครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะฮะว่าสุดจัดแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับมาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับจากสถิติที่พบกันมานะครับผมเซบีย่ายังไม่เคยได้ชัยจากแอตเลติโกมาดริดเลยนะครับในห้านัดล่าสุดนะครับแอตมาดริดเนี่ยได้ชัยสามเสมอสองนะครับผมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ฟอร์มการเล่นล่าสุดของแอตเลติโกมาดริดครับคุณผู้ชมครับค่อนข้างที่จะดูดีนะฮะนัดล่าสุดครับได้ชัยจากกรานาดามาศูนย์ต่อหนึ่งนะฮะเล่นนอกบ้านแล้วก็ไปเสมอกับเรอัลมาดริดมาสองนัดติดเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นรายการบอลถ้วยนะฮะได้ชัยจากรูโก้มาหนึ่งนัดครับแต่ไปพ่ายกับคิโรนาทีมอันดับหนึ่งของตารางนะครับถึงในบ้านเลยนะฮะแต่ก็ถือว่าสกอร์ไม่ค่อยขาดนะ สี่สาม นะครับผมถือว่าสู้ได้สุดฟอร์มเลยครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านเซบีย่าครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดเนี่ยไปพ่ายกับคิโรนาเช่นเดียวกันครับผมย่ำแย่มากๆนะฮะได้ชัยจากเกตาเฟ่บอลถ้วยมาหนึ่งนัดครับผมแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะรักษาความสม่ำเสมอนะครับผมและฟอร์มการเล่นของตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงกลับคืนมาได้ครับคุณผู้ชมครับ ทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับผมมีความสม่ำเสมอมีความดุดันครับคุณผู้ชมครับมีความเป็นทีมเวิร์กมากพอนะฮะกว่าเซบีย่าครับเซบีย่านะฮะแบกรับแรงกดดันนะครับผมต้องมาเจอแอตมาดริดในบ้านในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับด้วยศักยภาพของทีมนะฮะเจ้าบ้านดูดีกว่าเยอะครับคุณผู้ชมครับทางด้านของเซบีย่าเนี่ยบอกเลยนะครับผมว่ายังไม่สามารถที่จะดึงฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้นะครับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับมองความได้เปรียบนะฮะแอตเลติโกมาดริดนะครับหวานเจี๊ยบแน่นอน ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ครับคุณผู้ชมครับตื่นเช้ามานะฮะขอให้กระเป๋าตุงกันทุกๆท่านนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะมาตามตัวอื่นหรือมาตามบอลสดของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับเรียนเชิญเข้ามาในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลของเจเด็ดมือทองกันได้นะครับสำหรับวันนี้เจเด็ดมือทองขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ